อนุราช
เราเดือดร้อนมาด้วย
รถทะเบียนบอไม้ทอทง6717พิจิตรขยับรถครับ
เราเดือดร้อน หนีร้อนมาพึ่งเย็นมาหาเพื่อนนะเพื่อนเอ้ย
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงได้หนีร้อนมาเพิ่งเย็น
น้องชาย
ไหนเล่าให้ฟังสิ
อนุรักษ์ไปหลงอีนางเมียน้อย ซึ่งมีไอ้สิงห์คำนนคอยบงการหนุนหลังอยู่ มันทั้งสองคนเป็นผัวเมียกัน แต่มันมาหลอกให้น้องเราเซ็นใบเบนเมืองคืน น้องเรากลับเชื่อเซ็นใบเบนเมืองคืนเข้าไป ทำให้ขัตติยาต้องเดือดร้อน เราถูกนายเทศออกจากแผ่นดินไม่มีที่อยู่จะมาพึ่งเพื่อนนี่แหละ
อนุราช เรื่องนี้นะเป็นความจริงซะด้วย
เป็นความจริง
เอาอย่างนี้นะเพื่อนอนุราช ในเมื่อเจ้านะมาถึงที่นี่แล้ว ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่เป็นไร เราทั้งสองคนนะเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันในเมื่อเพื่อนเดือดร้อน เราก็ยินดีจะช่วยเหลือให้เจ้าได้อยู่เมืองของเรา หวังว่าเพื่อนนะจะไม่ขัดข้อง
เราขอขอบใจเพื่อนมากแต่เราจะพึ่งพาอาศัยเพื่อนคงไม่นานเมื่อยามที่เรากับลูก เด็กคนนี้เป็นลูกของอนุรักษ์
ลูกของอนุรักษ์
ใช่ถ้าเราทั้งสองคนพอลืมตาอ้าปากได้เราจะไม่รบกวนเพื่อนอีก
ใจเย็นๆก่อน อนุราชถ้าหากแม้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายพอดีเลยเราเองตอนนี้ก็มีลูกสาวเหมือนกันก็ได้ทั้งสองคนเนี่ยเลี้ยงคู่กันให้เติบโตมาด้วยกันให้เป็นพระคู่มั่นกันหากแม้ว่าโตขึ้นมาเวลาใดให้แต่งงานที่นี่ แล้วก็ปกครองแผ่นดินของเราไปเลยเพื่อนคงจะไม่ขัดข้องนะ
เราขอขอบใจเพื่อนมาก
ตกลงอย่างนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ขอแนะนำบุคคลสำคัญภายในวังหลวงซะก่อน
อ๋อ
น้องสาวของเราอยู่ทางด้านขวามือทำความรู้จักกันเอาไว้ ที่นามว่า น้อง
ดวงพรเพคะ
ดวงพร นี่ก็ลืม
น้องดวงพรใช่ไหมน้องพระเจ้าค่ะพระองค์
ใช่ใช่
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะดวงพร
ถวายบังคมเพคะ
เฮ้ย พระองค์เฮ้ย โอ้โหนี่
ใคร
น้องสาว
น้องสาว น้องสาวสวยจังมีผัวยังเนี่ย
น้องยังไม่มี
โอ้โหยังไม่มีผัวด้วย
มึงนี่เห็นผู้หญิงแล้วทิ้งเด็กเลย
เรานะ ก็เห็นตะลึงในความสวยของเขาแล้วก็จะขออาศัยอยู่กับเพื่อนไม่นานเราจะอยู่กับเพื่อนตลอดชีวิตเลย
นี่อันนี้น้องสาวของเรา
เออ
เดี๋ยวจะฝากไว้กับเพื่อนนะเป็นผู้ที่ดูแล เอาไว้ให้ดูแลเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยมาถึงเมืองพวกเราใหม่ๆใช่ไหมล่ะ
เออ
มีอะไรข้องใจอยากจะถามอะไรน้องเราหรือเปล่า
โอ้โหก็อยากจะถามสักคำหนึ่ง
ถามว่า
ถามได้เลยจ้า
ประกิตลูกเปล่า ใช่เปล่า
เฮ้ย
ยังไม่มีลูกจ้ะ
เดี๋ยว
ยังไม่มีลูก
ยังไม่มีจ้ะ
แล้วผัวตายยัง
เฮ้ย นี่เขาบอกว่ายังไม่มีลูกไม่มีผัว
ไม่มีลูก เหรอ
ไปถามอะไรอย่างนั้นล่ะถามแบบนั้นระวังนะ
ระวังอะไร
ระวังผัวเขาจะเตะเอา
ไอ้บอกไม่มีไง
จ้ะพี่
ก็เผื่อเขามีไง
เมียนั้นนั่งอยู่ตรงนี้แหม ห่วงน้องออกนอกหน้านอกตาเชียวนะ
เอาละเอาละ เดี๋ยวลูกหลานของเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นคนไปเลี้ยงให้เองแล้วกันเดี๋ยวจะฝาก เจ้าน่ะคอยดูแลพระสหายของพี่ด้วย
เพคะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ไปไปไป รีบไป โอ้โหแจ๋วเลยเว้ย เอ้ยสบายเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ชุดเขียว ทำอะไรว่างไหมเนี่ย
เอาอะไรพระเจ้าค่ะ
มีอะไรให้รับใช้พระองค์ท่าน
ไปซื้อน้ำแข็งมาแช่ให้มัน
นึกว่าจะมีอะไร
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ไปเลยพวกเจ้าก็ไปเข้าพักไม่ต้องห่วงเรา เออไปลูกไป
ลงไปคะ บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
เรานะไม่เจ็บตรงไหนหรอกมันเจ็บใจมากกว่าที่โดนน้องชายไล่มา
ถ้าอย่างนั้น อยู่ที่นี่ดีกว่าไปคะจะได้รักษาแผลใจด้วย
รักษาแผลใจ
เพคะ
พูดแบบนี้เป็นคนของใจเลยไหม
โอ้
ฮะ
ป่านนี้คนของใจคงมีเยอะแล้วมั้ง
ไม่มีหรอก เราน่ะ เด็กเมื่อสักครู่นี้น่ะเป็นหลานของเราเราน่ะไม่มีลูกไม่มีเมียนะว่าแต่เจ้าเถอะมีหรือยัง
ผมฉันยังไม่มีเพคะ
ถ้าเจ้ายังไม่มีข้าจะจีบเจ้านะ
พูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ข้าพูดทุกคนน่ะ <laughs> แต่ว่าข้าจะพูดกับเจ้าเป็นคนสุดท้ายรอข้าก่อน
ได้จ้า
ขอบคุณครับ